สวัสดีนะครับ เดี๋ยว วันนี้มีน้องโทรมาตามชวนไปตก ปลา บ่อหลอดนะครับ เป็นเหมานะครับ300 บาทนะครับ บ่อเหมา มันไม่เป็นบ่อนะครับ มันเป็นหลอดข้างบ่อเขานะครับ วันนี้ ค่าคันอยู่ที่300นะครับ วันนี้น้องโทรมาเมื่อเช้านี้ผมก็เตรียมตัวนี่ก็กำลังเดินทางออกนะครับเดี๋ยวก็ฝากติดตามครับคลิปนี้นะครับ ตกปลา เหมาบ่อหลอดนะครับราคา300นะครับ หลอด ก็เป็นหลอด ข้างบ่อปลาครับข้างริมถนน ข้างริมถนนครับ หมายนะครับ โอเคครับผมมาเตรียมอุปกรณ์แป๊บหนึ่งนะครับเตรียมอุปกรณ์แล้วก็นั่งตกกันครับผมมีเวลาอยู่ประมาณครึ่งวันวันนี้นะครับ โอเคครับ ยี่สกครับ ปลานิลนะครับปลานิลมาตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยววันนี้เราก็มาสรุปนะครับวิธีว่าจะ ได้มากน้อยขนาดไหนครับครึ่งวัน ไปดีมาแล้วเว้ย นี่ไง ด้วย ตัวหนึ่งครับ300นะครับ หลอดครับข้างถนน300ครับ โอ้โห กระเด็น เฮ้ย ทำไมคุณ
ปลายเหมือนเดิม
เดี๋ยวนี้มีเงี้ยง โดนสิครับถอนอ่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าดิ้นอย่าดิ้นแรงเยอะ ไหล นี่ นี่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 ไหลมาวะ ฮะไหล ไซส์สวยไหมมาตัวหนึ่งนะครับตัวนี้ ไซส์สวยนะครับ ถือว่าโอเคนะครับ โอเคเลย สวย โอเคครับตอนนี้ก็ เวลาผ่านไปครับสักพักนะครับก็พอได้ปลาอยู่นะครับ ยังไงก็เดี๋ยวฝาก ดูติดตามตอน สุดท้ายนะครับท้ายคลิปนะครับว่าจะได้ปลากันสักขนาดไหนนะครับวันนี้นะครับ กับค่าคัน300นะครับรถก็วิ่งไปวิ่งมาครับเสียงดังหน่อยครับในคลิปนี้นะครับต้องขออภัยด้วยนะครับ ยังไงก็ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมครับเดี๋ยวก็เจอกันท้ายคลิปอีกทีนึงครับ ครับคุณดาวครับคุณดาว โอ้คุณดาว คุณดาวขาดไปหลายตัวแล้วครับโอ้โห รอบนี้ได้ครับ โอ้ โดนอีกแล้วครับ นักล่ายี่สก โอ้ยใสสวยครับตัวนี้ครับ โอ้โหครับลากเข้ากระชังเลยฮะ โอ้ครับเมื่อกี้คุณดาวลากเข้ากระชังเลยนะฮะแต่พอดีกระชังไม่ได้เปิดปากไว้ครับ เราต้องใช้สวิงตัก เอาอีกครับ อันนี้เขานั่งรอยี่สกอย่างเดียวเลยใช่ไหมเนี่ย ยี่สกก็มีนะครับยี่สก ตัว โอ้ตัวนี้นวลจันทร์ครับไซสวย ตัวนี้นวลจันทร์ไซสวยเลย นี่ก็ บ่ายโมงแล้วนะครับเดี๋ยว เก็บของกลับบ้านก่อนนะครับแล้วก็ขอบพระคุณสำหรับการติดตามคลิปนี้ด้วยนะครับ นี่ครับ น้องแจ็คน้องดาวนะครับน้องแจ็คน้องดาวตามหลังมานะครับ รถ10 ล้อวิ่งกันทั้งวันเลยครับฝุ่นตลบเลย ไม่ไหวฮะเดี๋ยว เรา เก็บของกลับบ้านก่อนครับมีธุระต่อที่บ้านนะครับเดี๋ยวยังไงก็ฝากครับ ติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับ แล้วก็ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยครับสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ b3b fishing ครับเดี๋ยวก็มาดูผลงานนะครับว่าได้ปลากันขนาดไหนนะครับทริป300ครับต่อ
ไม่ต้องรีบ
หลอดข้างทางครับหลอดข้างทาง เฮ้ย พอได้อยู่นะ ได้อยู่ เฮ้ยได้อยู่เว้ยเฮ้ย เฮ้ยได้ว่ะเฮ้ย เฮ้ย ได้อยู่นะ นี่ไง ไม่รู้เท่าไหร่แต่ผมต้องรีบไป
I love you.